สวัสดีค่ะ หมอออนนะคะ แพทย์หญิงกัลย์สุดา อริยวัฒน์กุลนะคะ ก็กุมารแพทย์แล้วก็คุณแม่มือใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของน้องบอกเป้ยอายุ หนึ่ง เดือนนะคะ ว่าพัฒนาการควรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาหารเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารก็คือเรื่องของนมแม่นะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อเรื่องของการนอนนะคะ เพื่อที่จะเป็นคู่มือสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ เอางี้ละกันในแต่ละช่วงวัยเนี่ยหมอจะแบ่งเรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ยออกเป็นสามเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะ เรื่องของการเล่นแล้วก็วิธีเรื่องของการวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการกระตุ้นพัฒนาการของลูกนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอนนะคะ ในส่วนเรื่องของการกินก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเด็กวัยนี้นะคะ ช่วง หก เดือนแรกเนี่ยก็ต้องเป็นนมแม่อย่างเดียวนะคะสำหรับตัวเองก็ตั้งใจที่จะให้นมแม่นะ ซึ่งถามว่ามีอุปสรรคไหมช่วงแรกๆนะคะ ในช่วงเดือนแรกนี่มีอุปสรรคแน่นอนนะคะ ทั้งเรื่องของน้ำนมยังไม่มา น้ำนมมาน้อยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเต้านมคัดตึงมากเนื่องจากว่าลูกเนี่ยยังดูดไม่ค่อยดีนะคะ นี้วิธีการคือก็จะมีหลายคนถามว่าทำยังไงน้ำนมถึงจะมาเร็ว น้ำนมถึงจะมาพอนะคะเอ่อต้องบอกก่อนเลยว่าต้องให้ลูกดูดบ่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องของยากระตุ้นน้ำนม จะต้องเร่งน้ำนมออกมาในช่วงแรกๆนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ เพราะว่าปัญหาก็คือในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ย เอ่อตอนที่สำหรับตัวเองเนี่ย ตอนที่ลูกยังดูดไม่ดีอะค่ะ มีปัญหาเรื่องเต้านมคัดนะคะ คือนมมาแล้วแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะระบายออกได้นะคะ เพราะว่าเขายังดูดไม่ค่อยเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากให้น้ำนมมาเร็วในช่วงสัปดาห์แรกๆนะคะ แนะนำก็คือหลักๆแล้วเนี่ยต้องให้ลูกดูดเร็วนะคะ ก็คือจริงๆแล้วหลังคลอดทันทีเนี่ยควรจะรีบดูดเลยภายในหนึ่งชั่วโมงแรกนะคะ ถ้าไม่ได้สำหรับตัวเองก็ไม่ได้ดูดเหมือนกันเพราะว่าเป็นผ่าคลอดนะคะ ก็ แล้วก็ถ้าไม่ได้เนี่ยก็แนะนำว่าพอลูกมาอยู่กับเราแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยพยายามกระตุ้นให้ดูดบ่อยๆนะคะ ทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ก็คือวันหนึ่งประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะ กระตุ้นแล้วน้ำนมก็จะค่อยๆมานะคะ ในช่วงแรกที่น้ำนมยังมาไม่ดีเนี่ยน้องเป่าเป้ยก็มีน้ำหนักลดเหมือนกันนะคะในช่วงแรกๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเด็กทารกแรกเกิดทุกคนเนี่ยจะมีน้ำหนักลดอยู่แล้ว ในช่วงประมาณ สัปดาห์แรกนะคะ ซึ่งก็จะลดได้ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากแรกเกิดนะคะ ก็อย่างเช่นสมมติเด็กคลอดออกมาน้ำหนัก สามกิโล ลดประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณสัก สองขีดนะคะ จะลดลงได้เป็น สองโลแปด เอ่อส่วนใหญ่ก็จะลดต่ำสุดในตอนช่วงประมาณวันที่สามวันที่สี่นะคะ พอเขาเริ่มดูดเก่งขึ้นน้ำนมแม่เริ่มมาดีขึ้นน้ำหนักก็จะกลับมาเป็นปกติเนี่ยภายในประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ในเด็กวัยนี้เนี่ยก็จะเริ่มชันคอได้นิดหน่อยนะคะ จ้องมองได้นะคะ อย่างจะจ้องหน้าแม่ได้ คือถามมีคนถามว่าเขามองเห็นไหม ก็คือสามารถมองเห็นได้ในระยะประมาณหนึ่งฟุตนะคะ หรือ หรือเวลาเราอุ้มให้นมนะคะ เราก็จะใช้วิธีการสบตานะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้น เอ่อ เรื่องของการมองเห็นของลูกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในสิ่งที่กระตุ้นการมองเห็นของลูกได้ดีที่สุดก็คือหน้าของพ่อแม่นะคะ เพราะว่าเด็กจะชอบมองอะไรที่มันเป็นตัดกันสีขาวดำ เอ่อ หน้าของคนเราเนี่ยก็จะมีตาขาวตาดำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ต้องหาของเล่นอะไรมาก ใช้วิธีการกระตุ้นมองจ้องหน้าลูกบ่อยๆนะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของการได้ยิน อ่า ลูก เรื่องของการได้ยินนะคะ ก็กระตุ้นการได้ยิน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเสียงของพ่อของแม่เช่นเดียวกัน ก็คือเน้นพยายามพูดเขาบ่อยๆนะคะ ว่าเราทำอะไรให้เขานะ อย่างเช่น เรากำลังอุ้มให้นม เราก็บอกเขานะคะ ว่ามากินนมนะ แม่ให้นมนะคะ หรือไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ เราก็จะพยายามพูดกับลูกตลอดเวลาว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ เขาก็จะฟังแล้วก็จดจำเสียงของแม่ได้ ก็อีกวิธีนึงในการกระตุ้นพัฒนาการนะคะ นอกจากเรื่องของการมองเห็นนะคะ ในเรื่องของการพูดกับเขา เรื่องของการได้ยินนะคะ อันสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือการกอดสัมผัสนะคะ ก็คือเด็กวัยนี้ค่ะ ถ้าร้องเนี่ยถามว่าควรจะอุ้มดีไหม อุ้มแล้วจะติดมือไหมนะคะ จริงๆแล้ววัยนี้มันยังไม่ถึงวัยที่จะติดมือนะคะ การที่เราร้องแล้วเราเข้าไปอุ้มเขาเนี่ย มันเป็นการ เอ่อ เรียกว่าอะไรทำให้ มันจะส่งผลถึงพัฒนาการในอนาคตนะคะ ในเรื่องของการว่าเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ มองโลกในแง่ดี เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ คือเด็กวัยนี้เขาจะสื่อสารกับเราโดยการร้องอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ถึงวัยที่แบบร้องเอาแต่ใจนะคะ เหมือนกับเด็กที่โตแล้วนะคะ เขาร้องเนี่ยมันต้องมีสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะหิวหรือ เอ่อ มีฉี่มีอึนะคะ หรือแม้กระทั่งร้องอยากให้อุ้มนะคะ ซึ่งการที่เราร้องแล้วเราตอบสนองเขาด้วยการเข้าไปอุ้มเนี่ย มันจะส่งผลต่อเรื่องของพัฒนาการในอนาคตนะคะ ว่า เอ่อ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของว่าเขาจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนเล็กๆเนี่ยเขาได้รับการตอบสนองที่เหมาะสม คือเวลาร้องแล้วมีคนเข้ามาอุ้ม มีคนเข้ามาใส่ใจเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสรุปก็คือถ้าร้องแล้ว ถ้าสมมุติเขาร้องเนี่ยอุ้มได้อุ้มไปเลยนะคะ ไม่ได้ติดมือในวัยนี้นะคะ และอีกอย่างนึงเนี่ยเขาก็คงให้เราอุ้มได้อีก อีกไม่นานนะคะ พอเขาโตแล้วเนี่ยเขาก็จะอาจจะไม่อยากให้เราอุ้มแล้วนะคะ นั้นเนี่ยตัวเองก็คือถ้าร้องก็จะเข้าไปอุ้มเข้าไปดูเขาทุกครั้งนะคะ พอละ สุดท้ายก็คือเรื่องของการนอนนะคะ เด็กวัยนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่านอนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ นอนมากกว่าตื่นด้วยซ้ำนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเด็กวัยนี้ก็จะนอนประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันนะคะ ก็จะเห็นว่ามีช่วงตื่นมากินนมแล้วก็จะหลับอย่างนี้นะคะ ทุก สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถามว่าจำเป็นจะต้องนับชั่วโมงตลอดไหมว่าลูกต้องได้นอนครบตามนี้ไหม จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ อันนี้คือ สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมงนี่เหมือนเป็นค่าเฉลี่ยกลางๆนะคะ สำหรับตัวเองก็ไม่ได้นับนะคะว่าลูกนอนกี่ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยก็อาศัยดูจังหวะว่าเขามีช่วงตื่นบ้างกินได้แล้วก็หลับนะคะ เอ่อหลับได้บางทีก็อาจจะหลับได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ตื่นก็มีบางทีก็หลับได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ตื่นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปไม่จำเป็นจะต้อง สองถึงสาม ชั่วโมงเป๊ะๆทุกครั้งนะคะก็ปรับตามธรรมชาติของเขา สำหรับของน้องเป่าเป้ยนั้นก็มีปัญหาตอนช่วงแรกเหมือนกันนะคือทั้งตัวเหลืองด้วยน้ำหนักลดไปเยอะด้วยนะคะก็ตัวเหลืองจากการที่นมแม่เนี่ยยังเอ่อออกน้อยแล้วก็น้องเขายังดูดไม่ดีนะคะเขาจะเรียกว่า breastfeeding jaundice นะคะก็ต้องส่องไฟอยู่ประมาณหนึ่งวันแล้วก็ติดตามค่าสารเหลืองนะคะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักน้องเนี่ยลดไปประมาณ เอ่อเยอะเหมือนกันคือแรกเกิดเนี่ยคลอดออกมา สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยน้ำหนักยังไม่ขึ้นเลยคือได้แค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะก็เอ่อเพราะว่ายังดูดนมไม่เก่งนะคะสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องไปฝึกหัดดูดนมนะคะที่ที่คลินิกนมแม่นะคะของโรงพยาบาลศิริราชซึ่งจะบอกว่าดีมากนะคะเขาก็สอนเรื่องการเข้าเต้านะคะ ที่ถูกต้องการจัดท่าทางที่ถูกต้องนะคะจนตอนนี้เนี่ยน้องก็เริ่มดูดนมเก่งขึ้นนะคะเอ่อจริงๆแล้วช่วงเดือนแรกเนี่ยนอกจากดูดเต้าแล้วเนี่ย จริงๆแล้วช่วงเดือนแรกที่ยังดูดเต้าไม่ค่อยดีเนี่ยก็ต้องมีการกระตุ้นนิดนึงนะคะกระตุ้นก็คือ เอ่อเขาจะไม่ให้ใช้ขวดนมไม่ให้ใช้ช้อนป้อนนะคะแต่ว่าวิธีการคือเขาจะให้ใช้หลอดหยดที่เอามาหยดที่หยดหัวเอ่อหยดน้ำนมที่หัวนมนะคะแล้วก็ใช้สายเพื่อที่จะป้อนนมเนี่ยไปที่หัวนมเพื่อหลอกล่อให้เขาดูดนะคะก็ช่วงประมาณเดือนแรกเนี่ยก็ทำอย่างนี้ตลอดนะคะจนตอนนี้น้องก็เริ่มหัดดูดเก่งขึ้นแล้วนะแล้วก็ เอ่อน้ำหนักตอนนี้อายุเดือนนึงเนี่ยน้ำหนักก็ขึ้นมาเป็นสามโลหนึ่งนะคะก็คือขึ้นประมาณสักสี่ขีดซึ่งจริงเราถือว่ายังไม่ได้ดีมากนะคะตามปกติแล้วเด็กที่กินนมแม่เนี่ยจะขึ้นประมาณวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวันหรือเซซะว่าเดือนนึงเนี่ยอายุเดือนนึงแล้วน่าจะขึ้นประมาณสัก ห้าร้อยลองลองจะกินนมห้าร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโลนะคะก็คือมันครึ่งโลถึงหนึ่งกิโลเนี่ยแหละนะคะก็แต่ไม่เป็นไรก็ตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มน้ำหนักกันอีกทีนึงนะคะตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก่งขึ้นตื่นมากขึ้นนะคะ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางก่อน อีกประเด็นหนึ่งก็คือถามว่าเรื่องท่านอนนะคะท่านอนไหนดีที่สุดนะคะสำหรับเด็กจะแนะนำว่าให้เป็นท่านอนหงายนะคะเอ่อตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ต้องระวังว่าหมอนที่นอนหรือผ้าห่มเนี่ยต้องไม่นิ่มจนเกินไปเพราะว่าเด็กเนี่ยเขายังคอไม่แข็งนะคะถ้าเกิดหน้าเขาคว่ำหรือจมไปในหมอนเนี่ยก็อาจจะหายใจไม่ออกได้เป็นอันตรายนะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องของวัคซีนถามว่า หนึ่ง เดือนมีวัคซีนไหมตอนนี้ยังไม่มีนะคะยกเว้นว่าคนที่เอ่อเพราะยกเว้นว่าคนที่แม่เนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะก็อาจจะต้องมีการฉีดกระตุ้นวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีที่อายุ หนึ่ง เดือนนะคะแต่โดยปกติแล้วของคนทั่วไปก็จะไม่มีนะคะก็ทั้งหมดนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับพ่อแม่มือใหม่นะคะทุกๆท่านนะคะแล้วหมอก็จะมาอัปเดตนะคะวิธีพัฒนาการแล้วก็วิธีการเลี้ยงลูกนะคะทุกๆหนึ่งเดือนเอาไว้คอยติดตามกันนะคะสามารถกดติดตาม subscribe หรือว่าแอดไลน์หรือ Facebook มาพูดคุยกันได้นะคะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ รอแป๊บ